เดือนมกราครับ บ้านบกนะครับ ต้นเบอร์รี่ครับนี่ครับ โอ้โหแดงๆสดๆนะ เก็บครับโอ้โห ออกมานี่ กินฟรี กินฟรี นี่ออกมาฉ่ำๆบำรุงอะไรบ้างนะ
สายตา
บำรุงสายตาทำให้ไม่ผ้ามัวใช่ไหม ต้องบำรุงสุขภาพกันนะครับ แก่แล้วเดี๋ยวตาย นะ เด็ดไปโอ้โหนี่เยอะขนาดนี้แล้วจะกินหมดเหรอเนี่ย
เอาไม่เอาแดงเอาม่วงแดงเปรี้ยว
นะ อ๋อแดงเปรี้ยวเหรอ
ม่วงหวาน
อันนี้มันจะนุ่มๆหน่อยเนี่ยโอ้โหเลือดออกไม่ใช่
มันจะหวาน
เก็บอย่างนี้เก็บได้ทุกวันเลย ถ้ามันเยอะเกินก็ไปทำอะไร นะ
น้ำผลไม้อะเอาไปปั่น
น้ำผลไม้ นะครับนี่ครับปลูกไว้ครับบ้านใครอุ้ยตกไปเม็ดหนึ่ง
มันปลูกง่ายนะ
ปลูกง่ายแล้วก็บ้านใครมีที่นะปลูกไว้นะครับอันนี้ได้พันธุ์มาจากบ้านอะไรนะบ้านอีใช่ไหม
ใช่
บ้านอีที่แม่ริม
กิ่งเอาปักเลยอ่ะ
กิ่งก็ปักเลยเหรอ
ง่ายมากอ่ะอันเนี้ย
โอ้ได้ต้นขนาดนี้เลยเหรอโอ้นี่เก็บไม่หมดเลยนะเนี่ย
ใช่ กิ่งเนี่ยปักได้เลยอ่ะ
เรากระป๋องมาแค่นี้ เดี๋ยวเราก็เก็บ เนี่ย กินบำรุงโอ้ช่วงนี้หมูแพง กินใน อันนี้ไปแล้วกันนะ
ปลูกหน้าบ้านเพราะปลูกในบ้านมันไม่โตขนาดนี้
อ๋อ
แดดมันไม่ถึงต้นไม้เยอะ
แล้วถ้าใครมาเก็บหน้าบ้านเราอ่ะ
ไม่เป็นไรมันเยอะให้
โอ้ไม่ได้ยิง เอาหนังกระติกยิง
ระวังตกร่องน้ำแหละยิงยิงยิงเนี่ยสมน้ำหน้าให้ เนี่ยทั้งหมู่บ้านมากินนี่หมดอ่ะ
<laughs> เหรออ๋อแล้วทำไมเขาไม่ปลูกเองอ่ะ
ไปรู้เขาเลยไม่ได้ถาม
ตะไคร้ก็มาเก็บหน้าบ้านเราทำไมเขาไม่ปลูกเองอ่ะ
ไม่มีแล้ว ตะไคร้หมดแล้ว
เขาเก็บจนหมดเลย
ไอ้กะเพราหมู่บ้านก็หมดแล้วเดี๋ยวกำลัง
กะเพราหมู่บ้านทำไมเขาไม่ปลูกเองอ่ะ ตั้งคำถามแล้วถามตัวเองไม่มีคำตอบ
มันกำลังออกต้นใหม่ให้อยู่
นะครับ
พระเจ้าสร้างให้หน้าบ้าน
อะไร โอ้ต้นนี้ปีที่แล้วนี่ก็กินกันแบบชนิดที่ว่าไม่ทันเลยนะ
ผมก็บอกแล้วว่าทั้งหมู่บ้านอ่ะ
อันนี้ ทั้งหมู่บ้าน
กินทั้งหมู่ทั้งซอยเนี่ย
ทั้งซอยเอามากินที่ต้นนี้ต้นเดียวอย่าถามว่าทำไมเขาไม่ปลูกเองคิดไม่ออกเหมือนกันตะไคร้อีก
หักกิ่งไปปักได้เลยเนี่ย ระวังตกนะ
ว่าเนี่ยแหละไอ้ร่องน้ำเทศบาล โอ้ยคนบ้านนอกอยู่แบบบ้านนอกเว้ย ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
หมูต้องเกือบ200แล้วเมื่อวานไปซื้อ180
ก็บอกให้กินกระต่ายกินกระต่าย เลี้ยงกระต่ายกินกระต่ายง่ายจะตายเดี๋ยวเด็ดหญ้าให้มันกิน เดี๋ยวมันก็โตแล้ว
ไม่เอามันน่ารัก
เห็นป่ะ ติดอยู่ตรงคำว่ามันน่ารักน่าเลิกนี่แหละเรากินไม่บริโภคที่ปลาไม่น่ารักหรอปลามันก็ว่ายไปว่ายมาโถ่เอ้ยมนุษย์เรานี่
ประจวด เบาๆหน่อยสิเดี๋ยวมันมือหนักอ่ะ
เยอะแยะ ตะแปะขายขวด
เนี่ยตรงเนี้ย
เดี๋ยวนี้นะครับต้องบำรุงสุขภาพหาเงินกันเยอะๆแล้วถ้าสุขภาพแย่ก็ อย่างว่านั่นแหละ
เอาไปให้โรงพยาบาลหมดเลย
หาเงิน หาเงิน2 ล้านซ่อมไป3 ล้านปีที่แล้วเพื่อนตายไปเยอะนะ เพื่อนร่วมรุ่นนี่ตาย กันเยอะ50 กว่านี้เริ่มตายกันหมดแล้วนะครับเริ่มทยอยแล้วนะครับไอ้ที่อยู่อ่วมๆอยู่ก็หลายคนอยู่ นะครับ บอกกไม่อยากจะอ่วมอรไทยอย่างนั้นนะครับ ก็ โอ้วันนี้เสื้อสีสันแสบซวงมากนะครับสีม่วงนี่ซื้อที่ดารัส ใช่ป่ะ ดารัสเวียดนาม
ตัวนี้ซื้อซาปาตัวที่เอใส่เนี่ยดารัส
อ๋อ แล้วก็หมวกนี้ก็ซื้อที่ อะไรวะจำไม่ได้ละ
ล่าสุดที่เราไปอะ
เขาบอกว่าเดือนเมษาใช่ไหม
ดารัส
เมษาจะเปิดแล้วเหรอ
จะเปิดแล้วจ้ะ
โอ้จริงอ่ะ
จริง
อ๋อสรุปเราจะอยู่แบบโอมิครอน โอ้ my god
เราอยู่กับมันต้องอยู่กับมัน
อยู่มา2 ปีแล้วมีใครยังกักขังตัวเองอยู่ที่บ้านปีนี้จะเป็นปีที่3นะ
มี
เหรอระวังนะ ระวังนะบอกบูระวังมา2 ปีแล้วปีนี้ปีที่3ไม่ได้ออกบ้านมา2 ปีกว่าแล้วนะ
กักขังพวกเองพร้อมบอกว่ารถใหม่ด้วย <laughs> เขาก็เช็ดถูรถอยู่
รถใหม่ด้วย
ไปไหนก็เสียดายรถ
รถใหม่ไม่เปลืองมันเลยอย่างนี้
ไม่เปลือง
โอ้โหนี่เวลามนุษย์เราเนี่ยนะมันนับถอยหลังนะครับจะทำอะไรก็รีบทำ นะพระเจ้าให้มาแล้วมันก็นับถอยหลัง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 วันที่พร้อมทุกอย่าง นะครับ
แต่
วันนั้นไม่มีแรงนะครับป่วย ตับไตไส้พุงหัวใจร่างกายเรานี่ ตับไตไส้พุง กระดูก ฟัน3อย่างเนี่ยดูแลให้ดีหัวใจ นะ ถ้าเดี้ยงแล้ว ใช้เงินทั้งนั้นเลยนะครับใช้เงินทั้งนั้นเลย อ่ะโอเคครับได้แค่นี้เดี๋ยวค่อยๆมาเก็บครับนี่
ยังมีอีกเยอะเลยเธอมองไม่เห็นเธอมองแต่ที่สูง
โอเคอันนี้ผมถ่ายแค่สร้างภาพเดี๋ย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
วคนถ่ายคลิป เก็บเองไปละ ร่วมสนับสนุนช่องบก.วิเชษฐ์ YouTube WC TV Online เลือกซื้อผลิตภัณฑ์เสื้อยืดหมวกสติ๊กเกอร์ 4x4 ราคาย่อมเยา Line ID @BMU5647Z.